ลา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 ได้ของเล่นใหม่ <laughs> ไม่มีใครนะโอเค นี่สินะของที่พ่อให้มานะ ฮะดูดซีได้เหรอเฮ้ยพ่อให้เลยผมมาเนี่ยว้ายเจ๋งไปเลยอ่ะไหนดูดิ เอ้ยว้า โคตรเจ๋งเลยอ่ะพ่อ
อย่าทำฉันนะฉันขอโทษ ฉันหนีแล้ว
นั่นนี่ฉันไม่พ้นหรอกนะโดนหรือเปล่านั่นน่ะ
เต็มหัวกูเลยเวน
แล้วก็เก็บมีดทีนี้แหละทำลายศพซะอาจารย์จะเป็นคนเก็บศพไม่เนียนนะงั้นโยนไปเลยแล้วกัน
แล้วนั่นลมไม่ออกเหรอ
เออช่วงนี้มันว่างจริงๆเลย
ลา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 เฮ้ยเพื่อนดูนี่สิของใหม่อ่ะพ่อจะให้มา
ฮะ ฮะพ่อให้มาเหรอแต่ฉันขอลองดูหน่อยสิ
ลองดูเหรอเล่นอะไรก็ได้นะ
โอเคเพื่อนขอบใจมากเลยมา <laughs> ดูดเล่นดูดเล่นเย้
หาเพื่อนเดี๋ยว
เจ๊งเจ้ามาเลยขอบใจนะเพื่อน
เอามานี่เลยนายทำอะไรนะ
ฮะอะไรฉันทำอะไรผิดเหรอเออแต่ว่าจะเป็นสีดำเนี่ยนี่นายทำอะไรกับฉันเนี่ยฮะ
เออคือว่านาย เดี๋ยวก่อนสิ
หิวคิวจังเลยคนไปในบทเนี่ยฮะ
แกโดนอัดรวมในสีเหลือง
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็กระบวนท่าที่หนึ่งดับปากวาล
ฮะเอี อควรเริ่มไม่ใช่แล้วล่ะ
จะตอบได้ยังวีเดียวมันฉันเป็นเหมือนเดิมน่ะ
เอ้ยกูไม่รู้
ฮะ
เออ
นั่นมันเหรอ
ฮะ
กระบวนท่าที่หนึ่งดับปากวาล
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวี
อย่า อย่านะ
ดาบฉันโอ้นี่มันมีดนี่หว่า
หาแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นสีอะไรวะนั่นน่ะ
อ่าสีมันเข้มขึ้นนะเฮ้ย
เข้มบ้าแล้วเนี่ยเดี๋ยว
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องรีบฆ่าพวกนั้นพวกแก
อ่าทำไมอยู่แล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
หยุดตอนนี้นะไฟจะไม่ปล่อยพวกแกไปหรอก
ต้องรีบแล้วล่ะเพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยหยุดเลยนะ
หาสีน้ำเงิน
หยุดเลยนะแกนะ
จะมาแล้วจะมาแล้วดีแล้วดีแล้วดีแล้วต้องรีบไปแล้วเพื่อนเฮ้
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ย
ย
ว
เฮ้ย
เนี่ยเมื่อกี้คนกลัวเลยเพื่อนฉันนึกว่าเธอจะตายไปซะแล้วอ่ะฉันว่าเราต้องรีบกลับไปเหมือนเดิมละเพื่อนจะได้บอกคนอื่นแล้วก็บวชสีแดงออกซะเฮลลีของพ่อนี่ไม่โอเคเลยอ่ะติดสักทีซิติดแล้วเฮ้ย ฮะติดแล้วเพื่อนเย่
ฉันบอกว่าเดี๋ยวไง
โอ้โหพ่อมึงตาย ไงเวนเอ้ย
นั่นไงเอาอีกแล้วว่ะ
ใครจะไปรู้ว่ามันคือสีแดงวะเนี่ยโถ่สีน้ำเงิน
ช่างมันเถอะเออไม่เป็นไรหรอก
ใช่ใช่มันแค่การแสดงใช่ไหม
อย่างนั้นน่ะเหรอนะฉันขอถามอะไรสักอย่างได้ไหม
อ๋อก็ได้สิถามอะไร
แกไปเอามีดมาตอนไหน
อ่ามีดเหรอเออเออนั่นสิ
เออมึงโปใช่ไหม
ไม่ฉันไม่ใช่โปนะ